สี่กำลังจะเสร็จแล้วนะคะ FC ท่านผู้ชมกำลังจะมาล็อกที่ห้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราขนทยอยขนอิฐไปตั้งไว้ให้ลุงก่อนปุก็ผสมปูนแล้วนะเพราะผสมไปทีละน้อยละน้อย FC ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ปูนพร้อมบล็อกพร้อม คนละพร้อมหรือเปล่า
ได้
นะ
มองมาหนึ่ง
โอ้ต้นเกะกะเอาอันนี้ออกโอเค โอเคลุงช่างก็ย้ายมาล็อกที่หกแล้วนะ
ยืดออกไปกับ ยืดหน้ายืดหลังมันก็
อืมคือแบบว่าเป็นบ้านหลังหนึ่งเลย FC นะทำบ้านหลังหนึ่งเลยนะคะไม่ใช่กระท่อมนะนะคะอันนี้เขาเรียก
โอ้
โอ้กลิ่นเข้าเลยฮะ
ขากล้อง
กลิ่นเข้าเลยพี่น้อง
ขากล้องอยู่ออฟฟิศเลย
โอ้โห
อันนี้อันนี้เว็บมันเก่าจะได้มันจะได้แหนม
อืม อะไรไก่ทอดแหนมบ่
มันได้อยู่หรอ
ปลาทูทูบ่
ในตู้เย็นมันเย็นมากนะมันคงไม่เป็นไรหรอก
อืมตำถั่วพี่น้องตำถั่ว
เว็บเวฟจนแห้งแล้ว
มีต้มเห็ดอยู่เอาไหมป้า
หืม
โอ้หิวข้าวเลย เอ้ยไป <laughs> หิวข้าวแล้ว
ต้มเห็ดไม่ได้แกงเห็ดนะ
อืม
ต้มไว้ชื่อ
อืม
ฮะ
ๆต้มไว้ชื่อ
ต้มกินทำไมต้มอ่ะ
อืม
ๆนะ
อืมสี่
มีอย่างนั้นน่ะตำถั่วน้อย
อืม
ปลาทูทอด
มา โอ้โหตำถั่วลอยเข้าจมูก ดาดาเอ้ย หิวข้าวแล้วเฮา
เนี่ยผักผักตั้งแต่เมื่อวานนี่มั้ง
เออนั่นแหละนัวๆเลย
เออหิวข้าวแล้วเรา
เด้อไปเด้อ โอ้ยไลฟ์สดมาเนี่ย
ไลฟ์สดหมดทุก
มากินข้าวเด้อเดี๋ยวจะมาเรียกหัวมากินข้าว
เออ เออ
เมื่อวานนี้ไม่ได้เรียกเมื่อวานนี้
เออ อ้าวลุง
เรียกปั๊บก็
ภรรยาเรียกทานข้าวแล้ว
ทานก็ทานนะ ก็กินแล้ว
อืม
ก่อนโล
<laughs> ภรรยาบอกว่าเอาทานโลดอ่ะ อืม อืมแซ่บๆยั่วๆ
สวัสดีค่ะดาสวัสดีค่ะ
ๆอบก่อน อืมอืมอร่อย อร่อย ป้า ป้า เรียกลุงกินข้าว เรียกแล้ว เรียกแล้ว
โอ้ย
กินข้าวกับป้าจ้า
เสียงดังฟังชัดจ้ะ
อืม เรียกแล้ว FC ลุงบอกว่ากินโลด
เอาเอาแน่แซ่บๆไปให้กินได้เด้อ
เอาแนวแซ่บๆไปกินปลากระป๋องลุง
นั่นละ
ไม่จงไผเฮ้ย เห็นอยู่มานั่งกินข้าวเหรอ
มีไก่ทอด มีปลาทู มีตำถั่วนะคะปลากระป๋องไว้ให้ลุงค่ะ <laughs> โอ้ยก็เอาไปเนาะอ่ะแกก็ไม่ได้กินเยอะเหรอ FC แกก็กินแค่นี้แหละ
อ้าวพวกเจ้ากินแล้วเหรอพวกเจ้าไม่หิวเหรอ
อยู่อยู่
มาเลยแม่
หิวอยู่หิวอยู่
ข้าวเช้ากินแล้วหรือข้าวกลางวันยัง
นี่เป็นรอบเที่ยงแล้วป่ะ
เออ
อ้าวยังไม่กี่โมงแล้วเนี่ย
เที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้วห้าโมงแล้ว
เที่ยงสิบเจ็ดนาที
ก็ ก็เที่ยงแล้วมากินทำไม
ลุงเที่ยงแล้วเมื่อไหร่จะพัก เอาพวกเจ้าหิวพวกเจ้าก็กินไปวะคนละซอง เอา
มาแม่พระเจ้าห่อข้าวกับอะไรมาพระเจ้าก็ว่าจะไป
ไปเก็บ ไปเก็บผักบุ้งคนละขนาดนี้ขนาดนี้ยังไม่ได้ทำไปผัดเลยนะ
ปูกินหรือยังของปูเมื่อเช้านี่นะปู
ปูนเป็นเวลาเวลา ผู้ใดผสมปูนเย็นมันมีเวลาเวลา
อ้าวคอยวันนั้นไปเห็น
มัน มันเละไปบ่ลุง มันเหลวไปบ่
มันเที่ยง
ก็แล้วพักเที่ยงเนาะ
อ๋อ
เออมันมีเวล
มันเที่ยง
ปูนี่แหละกินกระป๋องนะครับ
า มันจะพักเที่ยงแล้ว
ปูนแข็งเนาะปูนแข็งว่าบ่ได้เด้ปูนแข็งไหนปูนแข็งบ่ทนเลยปูนแข็งบ่ได้ครับทนบ่ได้
คอยไม่ได้เบิ่งเวลานะ
อืม ให้ผัวเพลงกินก่อนเด้
ถ้าไปตอนนี้ก็มีรอรับเด็ก
ออ๋อป้านี่แหละสิกินก่อน
ไปเข้าไปหรือเปล่า
อืม
โอ้ยอีกโดน
ถ้าไปกลับไปเนาะจะกินอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้เที่ยงไปมาบ่ายบ่ายสองไปอีก
อืม
โอ้ยเดี๋ยวนี้ผู้ขับรถไม่ธรรมดานะแซงซ้ายแซงขวาเลยนะ
อ๋อเหรอ
บอกว่าเฮ้ยแซงสิ
เอ้ย โอ้โหเริ่มเข้าหน้าแล้ว
เพราะว่า
เริ่มเข้าหน้าแล้ว
รถรถอะไรสีส้มๆนะรถอะไรตั้งสามคัน
ขับรถเป็นต่อจะแซงวิ่งวิ่งวิ่งเลย
เออ ไม่มีด้วยนะแบบเฮ้ยขับรถเลยนะวะ
เออ
แซงโลดเลยเออเดี๋ยวนี้เขารู้จักแซงแล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
เออเริ่มรู้จักบ่นแล้วใช่ไหม
นะเดี๋ยวนี้ เออรู้จักบนแล้วตอนเนี้ย
มันเริ่มเริ่มคล่องแล้วมันใกล้ละ
เออ แต่ก่อนนะมาเป็นอย่างเราไปเออไปไปก่อนกับไป
ตามเขาไปเรื่อยๆไงเมื่อก่อน
เอ อ
ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
พอเริ่มเป็นแล้ว เริ่มบ่นแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้ประตูนรกเข้าไปแล้ว
โอ้ยเบาไปเนาะ
มันเริ่มหย่อนยัง
อืม
ไอ้หน่อยก็ตรงนี้อีกหน่อยก็ขยับไปเรื่อยขยับไปเรื่อยอีกหน่อยก็ไปด้วยได้หมดอ่ะ
คุณวายหนึ่งห้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้ำลายไหลตามแล้วนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวพวกข่อยจะไปผัดผักบุ้งพี่น้อง อืม
ผักกระเฉดก็ผัดได้นะอร่อยเลย
ผักบุ้งมันกำลังขึ้นสวยเลย
แต่เมื่อคืนเนี้ยเขาเขากินหน่อยเดียวขาดน้ำตาลยาชีอ้อมแต่เขาไปทิ้ง
น้ำตาลหมดขึ้นแล้วเหรอ
ตำถั่วอย่างเงี้ยคิดถึงสมัยแต่ก่อนเนาะอ่าพี่เขาสั่งตำถั่วหมูกรอบเนาะ
เออแกไปทิ้ง ไม่ไม่แกไปตั้งให้มันไหลให้มันใส่ออก
แต่ว่าที่นี้มันก็ถือน้ำถืออะไรแล้วก็
แล้วก็มีไข่ต้มโอ้โหพี่น้องเอ้ย
อืม
ละลายไปเลย
นึกได้อีกทีแกไปทิ้ง
อืม
ได้แล้วแหละยากที่ทิ้งอย่างเดียว
เอาปลากระเฉดเมื่อคืนนี้ก็เลย ปลากระเฉดอันนั้นน่ะเอามาเอามาอันนั้นเลยนะเอามาทานเด็ดยอดมันออกไปผัดได้นั่นน่ะ เอาแค่ตอมันไปปลูกก็ได้
อ๋อเดี๋ยวยอดมันไว้แล้วเอาตอมไปปลูก
เออปลากระเฉดมาไหมนะ
อ่ะแล้วไอ้นั้นไปปลูกเลยบ่
ไม่เด็ด
ดาดาไปปลูกอันนั้นของป้าแล้วบ่
ยังพอมัน
เหรอ
ลงอยู่
ยังไม่ตายแต่คนสูงมันขึ้นอยู่มันตื้นอยู่
อืม
ไอ้พูดถึงอะไปเด็ดยอดมันเด็ดยอดมันมาแล้วก็ไปผัด
กระเฉดกระเฉดบวบบวบทั้งนั้นเลย
อืม
ขูดอันขาวๆมันออกแล้วก็
ป้าจตุพรสวัสดีจ้าป้า
ผัดอร่อยจะตายฝนตกนี้ซื้อปลามาปล่อยเนาะ
อืม
นั่น มีแต่คนพูดมันก่อน เมื่อไหร่จะไปหรือเปล่ามาปล่อย
เมื่อวานนี่น่ะ ลูกป๋าพันป๋าเด้อขายเสื้อขายเส้นเด้อ
เราต้องปล่อยผักกระเฉดลงให้มันติดก่อนนะเอาผักกระเฉดลงไปให้มันติดก่อน
อืม
ไม่งั้น ถ้าปลามันโตผักกระเฉดมันจะไม่เหลือ
ถังเดียวไหนนะ
นะไปไป
ได้ละทางได้ล่ะ
นี่นี่นี่
อืม
อันจงไว้เลยเด้อหมองมันแซ่บนะเด้อ
ลุงบอกจงไว้เลยเด้ออันนั้นที่แสบๆน่ะ <laughs> มันก็แสบทุกอย่างเลยลุงเอ้ย
หมองมันบ่แซ่บกินเบิดมาโลด
ป้าแกกินบ่หลายหรอกลุง แกก็กินจิบๆเอานั่นละ
ว่าไปข้าวหมดครึ่งกระติบแล้วเนี่ย
ก็ได้เนาะคืนนี้ก็ได้แต่ไม่ได้
มันเหลวไปบอกปุ๊
เร็วๆเขาถามว่าเหลือหลายบ่
อืม อืมแกเพิ่นจะกินข้าวบ่
เออ
อืม
อ๋อ
บอกคอยผสม
อาชีพให้มันหมด
พี่เจ้าก็ไปทำกับข้าวมากินเลย
อืม หืม
พี่เจ้าก็ไปทำกับข้าวมากินเลยพักเบรกแล้ว
FC ค่ะก็ลุงหมดปูน เนี่ย หมดปูนนี้ก็จะพักเบรกแล้วนะทุกคนต้มมาม่าแป๊บเดียวป้าเอ้ยเอาผักบุ้งนั่นแหละใส่ <laughs> โอ้เมื่อเช้าจะจะใส่ผักบุ้งอะไรวะ
แต่พอบุ้งแม่ดาแบ่งให้
ไม่จะได้ทำอะไรกินยัง
ผักบุ้งค่อยงามขนาด
ต้มมาม่าเหรอ
แซ่บบ่
เออ
ห่อข้าวมา
ปูแซ่บ แซ่บบ่ปูแซ่บบ่
โอ้ย
เอา
ดาดา
ค่อยค่อยม่วนใส่ม่วนใส่
ป้านะมันก็เก็บดิยอดงามนะคอยเก็บยอดงามเลยเห็นไหมเนี่ย
ไปเก็บก็งามนะปูนะยอดเหมือนปูเลยเนาะ
คนละแค่นี้เนี่ย เออ ก็มีแต่งามงามแล้ว
งามหมดแล้วตู้หน้าฝน
อืม
อวบเลยทั้งนั้นเลย
หน้าฝนมันได้กินน้ำไงมันท่วม
นี่นะคะ FC ลุงก็ทำไป เดี๋ยวอีกครู่หนึ่งนะ FC ก็จะพักแล้วนะ
อยากจะโชว์เดี๋ยวจะให้ดู
จะพักกินข้าวแล้ว
จะโชว์เขาบอกว่าคนมีแฟนหล่อเก็บผักก็ยังสวย
เอา
ฮะ
อืมเอ้
ไป
เกี่ยวด้วยเหรอ
ย
ไหน จริง
เก็บ.